เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอภิชาต ศิริสุนทร ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานได้อภิปรายถึงพรบงบประมาณ 2564 ที่ไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ ผมและพรรคก้าวไกลยังยืนยันเสมอมาว่าที่ดินคือชีวิต ที่ดินคือสิทธิมนุษยชน แต่ปัญหาในปัจจุบัน ในความเป็นจริงที่ดินกลับกลายเป็นปัญหาของสังคมไทยมาอย่างนานและตลอดเวลา ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง แก้ที่หนึ่งกลับมีปัญหาอีกที่หนึ่ง วนไปเวียนมา การแก้ไขปัญหาที่ดินที่ผ่านมา รัฐราชการรวมศูนย์หน่วยงานราชการ ผูกขาดนโยบายผูกขาดแนวคิด แต่เพียงผู้เดียวท่านประธานครับ ประชาชน กลายเป็นผู้เช่าแผ่นดิน นโยบายส่วนใหญ่เป็นเพียงการผ่อนผันผ่อนปลนบรรเทาชั่วครั้งชั่วคราว การจะผลักดันการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปตามสาเหตุที่แท้จริงนั้นไม่เคยปรากฏขึ้น ความกระตือรือร้นที่จะผลักดันงบประมาณ ที่มีความจำเป็นของหน่วยงานที่มีอำนาจในการแก้ไขปัญหา ค้นหามองหาไม่เจอในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ 2564 นี้เลยครับท่านประธาน ท่านประธานครับก็ที่ดินนี่เอง ไม่ใช่หรือที่เป็นชีวิต เป็นต้นกำเนิดความมั่นคงของพี่น้องประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นการตั้งงบประมาณประจำปี 2564 นี้ ต้องมีเจตจำนงที่สูงกว่าและไกลกว่าที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาที่ดินไม่ใช่เพียงความฝัน การแก้ไขปัญหาที่ดินต้องเป็นจริงสร้างความมั่นคง ในรูปแบบใหม่สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ ผมอยากจะกล่าวถึง สถานการณ์ของปัญหา การจัดการที่ดินที่ไม่เป็นเอกภาพ ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจ เบื้องต้นการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ของประเทศไทยที่ผ่านมาหลายทศวรรษมักจะไม่ประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัฐกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับอย่าลืมนะครับ ราชการเข้ามาก็ไปแต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นมีอยู่ตลอดไป มีอยู่ตลอดไป ที่สำคัญครับ ประชาชนเหล่านั้นเป็นคนส่วนใหญ่ ที่ไร้ซึ่ง สิทธิ์ ไร้ซึ่ง ที่ดินทำกินไร้ซึ่งเสียงต่อรอง ท่านประธานครับ ประชาชนเหล่านั้นทนก้ำกลืนอยู่กับความเหลื่อมล้ำ ประชาชนเหล่านั้นทนก้ำกลืนอยู่กับการปฏิบัติอย่างสองมาตรฐานภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน ขอสไลด์ครับ ท่านประธานที่เคารพ รากฐานของปัญหาประการแรก คือการขาดองค์กรในระดับประเทศเพื่อจัดการปัญหา ที่ดินทำกินของพี่น้อง รวมถึงกระทั่งกำหนดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งระบบด้วยการกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับพัฒนาการการอนุรักษ์ฟื้นฟูการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและเท่าเทียม ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ท่านประธานครับ ท่านประธานทราบหรือไม่ว่าประเทศไทยมีหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่ดินทั้งหมด 8 กระทรวง 20 หน่วยงานและ 3 รัฐวิสาหกิจ มีกฎหมายไม่น้อยกว่า 16 ฉบับ ผลที่ตามมาคืออะไรครับคือการไม่มีเอกภาพในการบริหารจัดการ เมื่อเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน แล้วมีอำนาจ มีหน่วยงานที่ทับซ้อนอยู่หลายๆหน่วยงาน เกิด การใส่เกียร์ว่างครับท่านประธาน ปัญหาของชาวบ้านกลายเป็นเผือกร้อนสำหรับหน่วยงานนั้นๆ ไม่มีหน่วยงานไหน ที่อยากจะถือเผือกร้อนไว้ในมือ ทำให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนถูกละเลยและไม่ได้รับการแก้ไข ท่านประธานครับ การมีหน่วยงานมากมายการมีกรมกองมากมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาที่ดิน นำมาสู่การจัดสรรงบประมาณที่เป็นแบกหัวแตก กรมละเล็กกรมละน้อยไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เป็นจริงได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกล่าวถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการที่ดินสัก 2-3 หน่วยงาน หน่วยงานแรก เมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา รัฐบาลเพิ่งงอกหน่วยงานใหม่ขึ้นมาอีกหน่วยงานหนึ่ง ด้วยการรับรองของพระราชบัญญัติ หน่วยงานนั้นชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือเรียกสั้นๆว่าคสช.เหตุที่รัฐบาลต้องงอกหน่วยงานขึ้นมาใหม่นี้รัฐบาลให้เหตุผลว่า เพื่อเป็นการบริหารจัดการที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดสมดุลเป็นธรรมยั่งยืนรวมทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เหตุผลดูดีครับท่านประธาน แต่ท่านอย่าลืมนะครับ หน่วยงานที่ตั้งขึ้นมา เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อนกับหน่วยงานเดิมหรือเปล่า หน่วยงานเดิมที่มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการปัญหาที่ดินอยู่แล้ว ท่านตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อนและมีบทบาทคล้ายๆกัน ท่านประธานที่เคารพครับ จากที่ผมเห็นคตช.เอาที่ดินป่าสงวนป่าเสื่อมโทรมนำไปจัดการให้พี่น้องประชาชนที่ไร้สิทธินั้นนะครับ ก็เป็นเพียงเอาไปให้พี่น้องประชาชนเช่าหรือเอาไปให้พี่น้องประชาชน ทำกินและเพียงแค่ได้รับอนุญาตแค่นั้นเอง ในขณะที่การจัดสรรที่ดินแบบอื่นที่ประชาชนต้องการหลักประกันและการตกทอด ที่มีหลักประกันที่มั่นคง แต่คตช.ไม่ได้ตอบโจทย์นั้นครับคตช.เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมา เพื่อซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นเฉยๆท่านประธานครับ ถ้ารัฐบาลคิดว่าหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นสปก.หรือกรมกองอื่นๆไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการแก้ไขปัญหาที่ดินให้พี่น้องประชาชนได้เพียงพอ ผมเสนอให้ท่านประธานยุบหน่วยงานเดิมไปเสียก่อน ก่อนที่จะตั้งหน่วยงานใหม่เพื่อไม่ให้เกิดความทับซ้อนของหน่วยงานที่พันกันยุ่งกันอยู่ในปัจจุบันยิ่งตั้งขึ้นมายิ่งยุ่งเหยิงครับท่านประธาน ยิ่งเปลืองงบประมาณในการบริหารงานประจำ ท่านประธานครับ ผมอยากจะกล่าวถึงหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่ง คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร หน่วยงานนี้ ดำเนินการแก้ไขปัญหา ตั้งแต่ปี 2518 และมีผลงานบ้างพอควร เรามาดูกันครับ พื้นที่ดำเนินการปฏิรูปที่ดิน 40 ล้านไร่ สำนักงานปฏิรูปจัดสรรไปแล้ว 36 ล้านไร่ และยังเหลือไม่จัดสรรอีก 4 ล้านไร่ พี่ท่านประธานครับ ที่ดินที่จัดสรรไปแล้วทั้งหมดเกินครึ่งหนึ่งเป็นของนายทุน ที่ดินที่จัดสรรไปแล้วครึ่งหนึ่งเป็นของนายทุนเดี๋ยวนี้กลายเป็นโรงโม่หินไปแล้วครับท่าน ประธานครับ หากพิจารณางบประมาณของสำนักงานสปก.เมื่อปี 2564 เทียบกับปี 2563 ปรากฏว่า มีผลงานมีงบประมาณที่รับการจัดสรรลดน้อยลงครับ จากเดิมได้รับจัดสรร 1,800 ล้านบาท แต่ปี 2564 ได้รับจัดสรรลดลงเพียง 1,400 ล้านบาท ที่สำคัญครับงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องในการเข้าถึงสิทธิการทำประโยชน์ ในที่ดินของพี่น้องประชาชน กลับได้รับการตั้งเพียง 244 ล้านบาท หรือเพียง 16.78% ของงบประมาณทั้งหมด นี่ก็หมายถึงว่า งบประมาณที่จัดสรรไม่ได้ตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้จริง เพราะว่าเป้าหมายของสปก.เมื่อปี 2563 ตั้งเป้าหมายในเชิงปริมาณไว้ 62,000 ราย แต่ปี 2564 กลับลดเป้าหมายลงเหลือเพียง 5,400 รายท่านประธานครับ ผมอยากจะกล่าวถึงหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งคือสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน เขาได้รับงบเพียงน้อยนิดครับ ได้รับงบ 34 ล้านบาท งบรายจ่ายประจำ 17 ล้านบาทรายจ่ายที่เอาไปดำเนินการในการจัดสรรที่ดินทำกิน 17 ล้านบาทน้อยเพียงนิดสมควรที่ต้องพิจารณาเพิ่ม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกล่าวถึงเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมขอฝาก ท่านประธานและสภาแห่งนี้ว่า ท่านอาจจะลืมไปแล้วว่าเมื่อปี 2557 รัฐบาลคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ นายกคนปัจจุบัน ได้ออกนโยบายทวงคืนผืนป่า ซึ่งนโยบายนี้แลกมาด้วยชีวิตเลือดเนื้อคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชน จากข้อมูลของกรมป่าไม้และกรมอุทยานได้มีการดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่า 80,000 คดี หลายคนคงลืมหรือตั้งใจลืมไปแล้วว่า ชาวบ้านถูกทหารและกรมน.ขับไล่ออกจากพื้นที่ดินทำกินของตัวเอง ท่านคงลืมไปแล้วว่าทหารและกรมน.เคยเข้าไปโค่นล้มทำลายพืชสวน ต้นยางพารา คงลืมไปแล้วว่าเคยมีการจับกุมคุมขังดำเนินคดีกับชาวบ้านจนทำให้ติดคุกติดตารางถูกเรียกค่าปรับนับแสนแสนบางคนเกือบถึงล้านบาท แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว ท่านประธานครับ ถึงแม้นายกจะออกมาสำนึกผิด รัฐมนตรีจะเคยออกมาพูดว่าจะไม่ทำอีกแล้ว แต่งบประมาณฉบับนี้ผมยังไม่เห็นความสำนึกผิด ของท่านเลย ผมยังไม่เห็นเลยว่างบประมาณที่จะชดเชยเยียวยาชีวิตและน้ำตาของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของท่าน ในงบประมาณประจำปี 2564 ท่านประธานครับ ผมขอเรียกร้อง ผมและพรรคก้าวไกลขอเรียกร้อง ให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดสรรจัดตั้งงบประมาณเพื่อชดเชยเยียวยาพี่น้องประชาชนเหล่านั้น โดยทันที ท่านประธานครับ การจัดการที่ดินของรัฐ ถ้ารัฐยังใช้หลักคิดแบบเดิม ถ้ารัฐยังไม่กระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองท้องถิ่นหรือชุมชนให้ตัดสินใจและมีการออกแบบออกแปลนบริหารจัดการโดยชุมชนเองไม่มีทางเป็นไปได้ ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธาน ไม่เพิ่มงบประมาณในการแก้ไขปัญหาที่ดินของพี่น้องประชาชนให้สอดคล้องกับสภาพปริมาณของปัญหาที่เกิดขึ้นจริง หากยังคงมีกรอบคิดในการตั้งงบประมาณยังเหมือนเดิม ปัญหาที่ดินในประเทศไทยไม่ได้รับการแก้ไขแน่นอนครับท่านประธาน ดังนั้น ท่านประธานครับการกระจายอำนาจการเพิ่มงบประมาณ การกระจายการมีส่วนร่วม นี่คือทางออกของการแก้ไขปัญหา และสุดท้ายรัฐต้องจริงจังและต้องเร่งทำด่วนภายใน10 ปีปัญหาของพี่น้องประชาชนเรื่องที่ดินทำกินถึงจะได้รับการแก้ไขขอบคุณครับท่านประธาน